หลังจากที่เรากด เอ ที เอ็ม มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเงินจำนวนนั้นมาใส่กระเป๋าสตางค์สามช่องค่ะ ทีนี้นะคะ นกจะต้องอธิบายก่อนว่าในแต่ละช่องของกระเป๋าสตางค์นะคะ มีความหมายว่าอย่างไรบ้าง นกขอยกเป็นตัวอย่างนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจ ตัวอย่างเช่นนะคะ นกกดเงินมาจำนวนทั้งหมด สามพัน บาทค่ะ และต้องพอใช้ให้ได้ทั้งหมดจำนวน สิบ วัน โดยในแต่ละวันนะคะ นกต้องใช้ขั้นต่ำจำนวน สองร้อย บาท ทีนี้เรามาจากโจทย์นี้นะคะ เรามาจับเงินทั้งหมด สามพัน บาทเนี่ยมาใส่ช่องต่างๆของกระเป๋าสตางค์กัน เงินจำนวน สองพัน บาทนะคะ ที่เป็นเงินขั้นต่ำนกนะคะ จะถูกจับใส่ไว้ในที่ช่องพักเงินช่องที่หนึ่งค่ะ ซึ่งก็คือจำนวนเงินขั้นต่ำที่นกใช้ในแต่ละเดือนค่ะ และข้ามไปที่ช่องที่สามเลยนะคะ ช่องฟุ่มเฟือยนั่นก็คือนกจะเหลือเงินอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ ใส่ไว้ในช่องฟุ่มเฟือยค่ะ และทีนี้ในช่องที่สองนะคะ เงินที่ใช้ต่อวันยังเริ่มต้นเป็นศูนย์บาทก่อนค่ะ ในวันเริ่มต้นพรุ่งนี้นะคะ นกจะต้องไปทำงานและ นกก็จะนำเงินจากช่องพักเงินจำนวน สองร้อย บาท มาใส่ที่ช่องที่สองค่ะ ทีนี้ในแต่ละช่องก็จะมีเงินแล้วนะคะ ช่องที่หนึ่งจาก สองพัน บาทก็จะลดเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ช่องที่สองก็จะมีเงินจำนวน สองร้อย บาท และช่องที่สามเป็นช่องฟุ่มเฟือย มีเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทค่ะ ซึ่งในแต่ละวันนะคะ นกสามารถใช้เงินจำนวน สองร้อย บาทในช่องที่สองได้จนหมดค่ะ และในวันถัดๆไปนกก็จะทำแบบนี้ต่อไปค่ะ นั่นก็คือถอนเงินจากช่องที่หนึ่งมาไว้ช่องที่สองค่ะ และนกก็ต้องใช้ในช่องที่สองให้หมดภายในหนึ่งวัน หรือว่าจะเหลือจะหรือว่าจะเหลือก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้เราอธิบายเงื่อนไขการใช้เงินกันดีกว่าค่ะ ว่าแต่ในในแต่ละช่องนั้นนกมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างค่ะ สำหรับช่องที่หนึ่งนะคะ ช่องพักเงิน จะถูกย้ายเงินไปในช่องที่สองของทุกๆวัน แต่ว่ามีเงื่อนไขว่าย้ายได้แค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้น และในช่องที่สองนะคะ ถ้าในกรณีที่นกมีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินมากกว่า สองร้อย บาทต่อวัน นกสามารถไปหยิบเงินที่ช่องที่สาม หรือว่าช่องฟุ่มเฟือยเนี่ยได้ค่ะ โดยเงื่อนไขในการหยิบเงินในช่องที่สามของช่องฟุ่มเฟือยนะคะ นั่นก็คือว่าหยิบยังไงใช้ยังไงก็ได้ แต่ว่าในแต่ละรอบการกด เอ ที เอ็ม ห้ามใช้เกินเงินที่มีอยู่ในช่องนี้ค่ะ ทีนี้พอครบ สิบ วันนะคะ นกก็ เงินในช่องที่หนึ่งนกก็จะหมดไปถูกต้องไหมคะ เงินในช่องที่สองนกก็จะหมดไป อ่า และทีนี้ถ้าสมมติว่าในรอบการกด เอ ที เอ็ม นานๆนะคะ นกใช้จ่ายเงินได้เอ่อประหยัด มีเงินเหลือในช่องฟุ่มเฟือยก็จะเป็นบวกๆ สุดท้ายแล้วนกก็จะมีกำไรในรอบการกด เอ ที เอ็ม นั้นๆค่ะ หรือว่านกไม่มีเงินเลยในแต่ละช่องก็แสดงว่านกใช้จ่ายแบบสมดุลค่ะ หรือว่าในกรณีที่แย่ที่สุดนะคะ เรามีเงินเหลือในกระเป๋าสตางค์แต่ว่าเป็นการหยิบยืมเงินมาจากบัญชีอื่นๆ เช่น บัญชีเงินออม หรือว่าการไปกู้หนี้ยืมสินมา นั่นก็แสดงว่า เรามีรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นในส่วนของหนี้สินในเดือนต่อไป แล้วก็จะมีรายจ่ายที่มากกว่าเดือนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นกรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยการใช้กระเป๋าสตางค์สามช่อง และการกำหนดแต่ละช่องของเราให้เหมือนบัญชีค่ะ เพราะว่าเราจะมีเงื่อนไขในการหยิบเงินในแต่ละครั้ง นี่แหละค่ะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับของนกในการบริหารงบรายรับรายจ่าย แล้วก็เทคนิค สาม สอง สาม ที่ไว้ใช้จะ ที่ไว้ใช้บริหารเงินในกระเป๋าสตางค์ให้รู้ว่าสิ้นเดือนนั้นนกมีกำไรขาดทุนหรือว่าสมดุลค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเทคนิคบริหารเงินเดือนของนก สาม สอง สาม ค่ะ นกว่ามันเป็นเทคนิคที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเทคนิคที่ออกแบบไว้ที่ทำไว้ได้สอดคล้องกับวันแรกที่เงินเดือนเราเข้า แล้วก็นำเงินนะคะ จับไปใส่บัญชีทั้งหมด สาม บัญชี แล้วหลังจากนั้นนะคะพอเราจัดการใส่บัญชีทั้งหมดแล้ว ไอ้บัญชีที่เราใช้ให้หมดเนี่ยค่ะ มันก็ถูกจัดออกมาว่าให้กด เอ ที เอ็ม ได้แค่เดือนละสองครั้ง และในการกด เอ ที เอ็ม แต่ละครั้งนั้นนะคะ เราก็นำเงินที่ได้ทั้งหมดนั้น มาจัดเรียงใส่กระเป๋าสตางค์ที่มีอยู่ สาม ช่องค่ะ และก็มีเงื่อนไขในการหยิบเงินเข้าเงินออกในแต่ละช่องด้วย ซึ่งสุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะ เราทำได้ตั้งแต่วันแรกที่เงินเดือนเข้า จนถึงวันสุดท้ายที่เราใช้จ่ายในแต่ละวันรอรอบเงินเดือนถัดไป และสิ้นเดือนนะคะ เราก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าเปิดกระเป๋าสตางค์ปุ๊บ ในเดือนนี้ เงินในช่องฟุ่มเฟือยเราเหลือไหม ถ้าเหลือก็แปลว่าเรามีกำไร หรือว่าเราใช้แบบตามแผนเด๊ะเลย นั่นก็คือแบบสมดุล หรือว่าเงินในกระเป๋ามี แต่ว่าเป็นเงินที่หยิบยืมมา นั่นก็แปลว่าเราขาดทุนค่ะ ซึ่งในส่วนนี้ถ้ามันบวก มันติดลบ หรือว่าสมดุล เราก็สามารถที่จะเอ่อไปใช้ในการวางแผนงบรายรับรายจ่ายรายเดือนในเดือนถัดๆไปได้ สำหรับใครนะคะที่เริ่มต้นการทำแผนงบรายรับรายจ่ายใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรายปีรายเดือน เริ่มต้นมันอาจจะยากไปสักหน่อยนะคะ แต่รับรองค่ะ อดทนไปช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วพอเข้าที่เข้าทางนะคะ ทุกอย่างมันจะเป็นอัตโนมัติค่ะ อย่าลืมนะคะว่าสมองของเรามนุษย์เราค่ะมีความขี้เกียจอยู่ในตัวให้ทำทุกอย่างให้มันง่ายๆสบายๆพอมันทำง่ายๆสบายๆชิลๆทุกวันนะคะมันก็จะเกิดเป็นระเบียบวินัยเป็นพฤติกรรมซ้ำๆที่เกิดขึ้นและถ้าพฤติกรรมซ้ำๆนั้นนะคะเป็นพฤติกรรมที่ดีส่งเสริม ให้เรามีวินัยทางการเงินที่ดีขึ้นสุดท้ายแล้วอิสรภาพทางด้านการเงินก็จะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วล่ะค่ะนกหวังว่าเทคนิคสาม สอง สามของนกนะคะจะถูกนำไปใช้ ในสำหรับเพื่อนๆแต่ละคนบ้างนะคะวันนี้นกขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ